สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ฝ่ายแนะแนวนะครับ ได้จัดทำคลิปสัมภาษณ์ออนไลน์นะครับ โดยวันนี้เราสัมภาษณ์ในเรื่องของสาขาวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ก็ได้เชิญรุ่นพี่ศิษย์เก่าของเราที่ได้เข้าเรียนในสาขาวิศวกรรมศาสตร์จากมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับ มาให้ความรู้กับเด็กๆเนาะเราจะมาเริ่มจากการแนะนำรุ่นพี่ของเรากันก่อนนะครับ เริ่มจากพี่ Gmail นะครับ ขอเชิญคุณพี่ครับ
ครับผมสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผมพี่ชื่อพี่จิเมลนะครับผมเป็นศิษย์เก่าสินธรรุ่นที่เจ็ดครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยครับสวัสดีครับ
อ่าลำดับต่อไปเชิญพี่เคนก่อนเลยครับ
ครับสวัสดีครับพี่ชื่อเคนนะพี่เป็นศิษย์เก่าจากโรงเรียนกสิณธรก็พี่เป็นรุ่นเก้าครับ
อ่าแล้วก็พี่เอกเชิญครับพี่เอก
สวัสดีครับ พี่ชื่อพี่เอกนะครับอยู่เป็นศิษย์เก่ารุ่นที่เก้าครับผม
อ่าโอเค ก็ทำความรู้จักกับพี่ๆไปแล้วนะครับ วันนี้หมอแบงก์ก็จะมีคำถามมาถามพี่ๆเนาะเออเราเริ่มจากคำถามข้อแรกก่อนเลยนะครับ บอกหน่อยสิครับว่าสาขาวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยมันคืออะไร อะไรคือวิศวกรรมศาสตร์ ใครก่อนดีใครจะตอบก่อนดีครับ
พี่จีก่อนเลยครับ พี่จีก่อนเลยให้
อ่ะเชิญเชิญ
โอเค
พี่ใหญ่ตอบก่อนเลย
พี่จีเมล
ก่อนก่อนอื่นก็ขอขอขอเกริ่นก่อนเลยว่าตัวเองตอนตอนที่ยังเป็นมปลายเนาะยังไม่ คำว่าวิศวกรรมเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ไม่เคยรู้มาก่อนว่าวิศวกรรมคืออะไรทีนี้เนี่ยพอเราเริ่มมา เข้าในส่วนของวิศวกรรมก็รู้ว่าวิศวิศวกรรมเนี่ยคืออะไร ถ้าถ้าให้พูดตรงๆก็เหมือนแบบเป็นทุกๆสิ่งที่เรา เรียนกันมาเลยมันจะมีรวมทั้งฟิสิกส์วิทย์คณิตอะไรอย่างเงี้ยภาษาก็ถือว่า เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะพัฒนาวิศวกรรมของเราเหมือนกันทีนี้วิศวกรรมคืออะไรวิศวกรรมก็คือ เอ่อสิ่งต่างๆทุกๆสิ่งอะครับผมทั้งวิทยาศาสตร์เอ่อเคมีอะไรอะไรหลายๆอย่างรวมกันครับผมอันนี้คือนิยามอย่างกว้างๆเนาะสำหรับที่ผมเข้าใจนะครับผม
มีคุณพี่คนไหนจะเสริมอะไรไหมครับ ให้ให้ความหมายของวิศวกรรมศาสตร์เพิ่มขึ้นมีไหมครับ
ก็เออผมก็ได้ครับ
โอเคครับ
ก็เออสั้นๆแล้วกันก็วิศวกรรมศาสตร์ก็เหมือนเป็นเออ เขาเรียกอะไรคณะที่สอนให้เรา เขาเรียกอะไรนะมันเป็นมันเป็นวิชาที่เอ่อทำให้คน สร้างสิ่งต่างๆเป็นอ่ะเหมือนแบบ วิศวะวิศวกรสร้างโลกอะอะไรประมาณเนี้ยเออก็คือทุกอย่างอะเกิดขึ้นจากวิศวกรรมหมดส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่
อืม ก็โอเค
ซึ่งก็อย่างที่พี่จิเมลบอกก็คือเอ่อครอบคลุมวิชาวิทย์คณิตทุกอย่างเลย ครับประมาณนี้
อ่าเนาะ โอ้ก็ แต่ละคนก็ได้ให้ความหมายมาแล้วนะครับ ทีนี้อยากรู้ว่า เอ๊ะแล้วสาขาวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยเขาเรียนอะไรบ้าง
อ่า
อ่าพี่จีเมลเริ่มก่อนได้เลยครับ
ได้ได้ได้ครับผมอย่างของผมอย่างที่พี่เรียนนะครับผมวิศวะนี่มีหลายหลายศาสตร์เนาะอย่างของผมจะเป็นศาสตร์ของทางไฟฟ้าทีนี้เรื่องของไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะมีอ่าหลายอย่างอีกมีทั้งพวกการ control พวกควบคุมอะไรอย่างนี้อ่าพวกไมโครคอนโทรลเลอร์ หรือไฟฟ้ากำลังอันนี้ก็จะเป็นศาสตร์ที่ลึกเข้าไปอีกของวิศวะไฟฟ้านะครับผม ถ้าจะถามว่าวิศวะเรียนอะไรบ้างก็อย่างที่เกริ่นไปก็คือเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์อะไรทุกๆอย่างนะครับผมที่มีการประยุกต์ทั้งเคมีทั้งวิทยาศาสตร์ทั้งฟิสิกส์อะไรเงี้ยก็ถือเป็นสายวิชาของวิศวะครับผม
อ่าแล้วของพี่เคนะครับ วิศวกรรมที่พี่เคเรียนนี้เขาได้เรียนอะไรบ้าง
เรียนอะไรบ้างเหรอครับสำหรับปัจจุบันเนาะ
ใช่ครับ
ก็ตั้งแต่ปีหนึ่งเข้ามาก็เรียนพื้นฐานของวิศวะก่อนเลยก็คือพวก เลข วิทย์อะไรพวกเนี้ยเออก็ถ้าถ้าให้เจาะจงวิชาก็คือมีเอ่อมีแคลคูลัส มีฟิสิกส์พื้นฐานแล้วก็วิชาที่จะแบบโดยเฉพาะหน่อยก็จะอาจจะเป็นเอ่อวิชา เอ่อ computer programming ก็เกี่ยวกับพวกภาษา C อะไรเงี้ยแล้วก็ อืมแล้วก็แล้วก็จะมีวิชาที่วิศวะส่วนใหญ่ก็ต้องเข้าก็ก็จะเป็นวิชาแลบก็คือเป็นการลงแลบเกี่ยวกับของวิศวะ ก็ประมาณนี้ครับ
แล้วพี่เอกครับ วิศวกรรมสิ่งแวดล้อมเนี่ยของพี่เอกเรียนอะไรบ้าง
ก็หลักๆก็จะมีเป็น base พื้นฐานนะครับ ก็จะมีพวก math พวกฟิสิกส์พวกเคมีนะครับ แต่ก็มันก็แล้วแต่ภาคแต่อย่างภาคพี่ก็จะมีพวกวิชาภาคอย่างเช่น chem เวทเป็นวิชาภาคพี่นะครับ มันก็แต่ละภาคก็จะเรียน วิชาภาคแต่ละตัวต่างกันไป มันก็ไม่เหมือนกัน
อืม
นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม
อืม
แต่หลักๆก็สิ่งว่าวิศวะวิศวะก็จะเรียนประมาณนั้นครับ
เคมเคมเวสคืออะไรอ่ะ
math ฟิ chem เรียนก่อนปีหนึ่ง
อ๋อ
ครับผม
อืม อ่าเนาะก็แต่ละสาขาก็จะมีวิชาที่แตกต่างกันไปนะครับอ่าทีนี้
ใช่ครับ
คำถามต่อมาเนาะคืองานวิศวกรเนี่ย สมมุติว่าสาขาเราจบไปแล้วอ่ะ มันไปทำตำแหน่งงานอะไรได้บ้าง อ่ะขอเชิญพี่อีเมลก่อนเนาะให้พี่ก่อน
อ๋อ
ครับผมสำหรับตำแหน่งวิศวะนะครับก็ ถ้าถ้าถ้ามองแบบเผินๆก็พวกการไฟฟ้าเนาะเข้าการไฟฟ้านครหลวงภูมิภาคอย่างนี้ หรือถ้าเราจะ อินดี้ทำการออกแบบเองก็ได้ออกแบบอ่าเขาเรียกออกแบบไฟฟ้าภายในบ้านเรือนอาคารต่างๆอะไรประมาณนี้ หรือไม่ก็เป็นพวกตามไซต์งานนะครับผมเราสามารถเข้าไปเป็นเขาเรียกเหมือนคนคุมอะโฟร์แมนอะไรประมาณนี้ มีมันมันมีไฟฟ้าหลายอย่างครับผมอย่างไมโครคอนโทรลเลอร์ก็จะเอ่อพัฒนาเกี่ยวกับพวก อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆมีไฟฟ้ากำลังก็ดูแลเหมือนพวกหม้อแปลงอะไรเนี่ยครับซึ่งไฟฟ้ามันไปได้หลายหลายทิศหลายทางมาก ครับผมถ้าคร่าวๆถ้ามองมองภาพรวมง่ายที่สุดก็พวกเป็นการไฟฟ้าอย่างเงี้ยครับผม จะมองมองเป็นภาพรวมที่ง่ายที่สุดแล้ว
ส่วนใหญ่การไฟฟ้าก็น่าจะเป็นที่ที่มีตำแหน่งงานสำหรับรองรับวิศวกรไฟฟ้าเนาะ อ่าแล้วของพี่เคนนะครับพี่เคนสมมุติสาขาของเราจบไปเนี่ยมันมีตำแหน่งงานอะไรรองรับบ้างครับ
ใช่ใช่ครับผม
เออจริงๆเออสาขาที่พี่เรียนมันค่อนข้างเป็นเออ เรื่องแปลกใหม่ในประเทศอะนะว่าแบบเกี่ยวกับ เออที่พี่เรียนคือ Robotics and เอ ไอ ก็เกี่ยวกับ Artificial Intelligence อะพวกแบบ ปัญญาประดิษฐ์อะไรพวกเนี้ยซึ่งมันก็ อาจจะมีเรื่องนี้น้อยมันมันกำลังเป็นเทรนด์ตอนนี้มันกำลังเป็นเทรนด์พี่เลยมาเรียนเรื่องนี้ก็ ก็ก็อย่างที่พี่จีเมลว่าไปว่าก็ก็เป็นสายงานพวกนั้นก็ได้เหมือนกันแต่ ถ้าจบจากอันนี้ไปพี่เอ่อพี่คิดว่าจะเป็นเอ่อพวก เอ่อ ยุคใหม่มากกว่าเป็น innovation อะไรพวกเนี้ยเกี่ยวกับด้านการผลิต ใช่ใช่ด้านการผลิตเกี่ยวกับวิศวะทั้งหลายแหละ
เหมือนพวกนวัตกรรมงี้ปะ
ประมาณนี้ ใช่ใช่แต่แต่ตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นมากว่าแบบเออ เอ ไอ เป็นยังไงหน้าตา เอ ไอ คืออะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้เห็นภาพเท่าไหร่ ก็อนาคตอนาคตมีมี
แต่ว่าตำแหน่งงานของเราเนี่ยมันก็
ประมาณนี้
เกิดขึ้นแน่นอนในอนาคตถูกไหมครับเพราะว่า
ครับมันกำลัง
ในอนาคตเนี่ยเรื่องเอ ไอ เนี่ยมาอยู่แล้วถูกไหม
ครับครับ
อ่าเพราะฉะนั้นตำแหน่งงานเนี้ยยังไงในอนาคตก็มีแน่นอนนะครับเรียนไปได้งานทำแน่นอนแล้วของพี่เอกล่ะวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะมีตำแหน่งงานอะไรรองรับบ้างพี่เอกครับ
ก็ถ้าอย่างหน่วยงานรัฐนะครับ ก็จะเป็นพวกกระทรวงทรัพยากรต่างๆ พวกกระทรวงสิ่งแวดล้อม พวกเอ่อกรมชลประทานอะไรประมาณนั้นนะครับ
อื
แต่ถ้าสมมุติเป็นเอกชนประมาณแบบอย่างเช่นเราทำในโรงงานอุตสาหกรรม
ม
เราก็เป็นแบบเหมือนผู้คุมว่าเรา โรงงานเราอะปล่อยของเสียไปเท่าไหร่ เราต้องควบคุมให้มันอยู่ในเกณฑ์ของกฎหมายที่เขาตั้งไว้ครับผม
อืม
ประมาณนี้นะครับ ก็คือควบคุมสิ่งแวดล้อมนะครับ ในถ้าเป็นในโรงงานก็ควบคุม พวกบำบัดน้ำเสีย พวกปล่อยของเสียอะไรพวกนั้นในโรงงาน ครับ ประมาณนี้ครับผม
ก็ก็คือสามารถทำได้ทั้งของภาคภาครัฐก็ได้แล้วก็ของเอกชน
ใช่แล้วก็ทางเอกชนครับผม
อืมอืม
ใช่ครับ
ก็ค่อนข้างไปได้หลากหลายเนาะเอกชนเรื่องสิ่งแวดล้อมตอนนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญคิดว่า
ใช่ครับ
ก็ยังเป็นที่ต้องการเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับผม
โอเคแล้วทีนี้เนี่ยจะถามนิดนึงว่า เอ่อแล้วงานสมมุติเราไปอยู่ในองค์กรองค์กรหนึ่งเนี่ยเราคิดว่าลักษณะงานเนี่ยที่เราจะได้ทำในองค์กรนั้นนะมีลักษณะอย่างไรมีรูปแบบการทำงานอย่างไรหรือว่าหน้าที่ของเราเนี่ย เวลาเราไปอยู่ในองค์กรแบบเนี้ยจะเป็นประมาณไหน เริ่มจากใครก่อนดีนะ
อ่าในส่วนของของผมที่เป็นไฟฟ้าเนาะ ถ้าเหมือนแบบเอ่อคำถามเมื่อกี้เหมือนประมาณว่าการทำงานว่าเราจะต้องเจออะไรบ้างใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่เหมือนว่าหน้าที่ของเราในองค์กรนั้นๆเนี่ยสมมุติเราเป็นวิศวกรไฟฟ้าใช่ไหมเราอยู่ในองค์กรหนึ่งเนี่ยตำแหน่งเนี้ยของเราอ่ะเราจะมีบทบาทหน้าที่อะไรบ้างแบบคร่าวๆอย่างเงี้ยครับ
ส่วนใหญ่อันอันอันนี้ยังยังยังไม่เคยเจอกับพวกงานสหกิจเนาะแต่ได้ฟังจากทางรุ่นพี่รุ่นพี่ที่มหาลัยก็ ประมาณว่างานงานของวิศวะส่วนใหญ่มันไม่ใช่เป็นการลงแรงวิศวะคือการแบบเราใช้สมอง ใช้สมองเพื่อทำงานเราจะเป็นคนคุมงานเช่นอย่างสมมุติ ผมผมมีรุ่นพี่มีมีรุ่นพี่รู้จักเนาะที่เขาทำงานที่สนามบินทีนี้เขาไม่ได้เป็นคนที่คอย เอ่อเขาเรียกไปซ่อมแซมหรือบำรุงอะไรที่สนามบินเขาจะเป็นคนที่คอยควบคุม พวกเอ่อระบบต่างๆภายในสนามบิน ประมาณนี้ครับผมส่วนใหญ่ถ้าถ้ามองในสายงานของวิศวะส่วนใหญ่จะเป็นเหมือนพวกการควบคุมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการลงแรงหรือเป็นการออกสายงานอะไรต่างๆก็ต้องดูภาคงานต่อไปว่าเอ่อเขาจะต้องเจออะไร
อืม
ประมาณนี้ครับ
แต่หลักๆเนี่ยของเราก็ถือว่าทำงานในส่วนของระดับสมองด้วยส่วนหนึ่งเนาะเรื่องของการออกแบบด้วยรวมถึงควบคุมระบบต่างๆด้วยเนาะ
ใช่ใช่ครับผม
อ่ะพี่ๆอีกสองคนมีใครเสริมเพิ่มไหมครับ
เออที่พี่จีเมลพูดไปก็แทบจะทั้งหมดแล้วนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการควบคุม ควบคุมซะส่วนใหญ่เลยแล้วก็เออก็อาจจะมีการออกแบบบ้างเช่นเอ่อออกแบบแผนวงจรหรืออะไรพวกนี้ครับออกแบบอ่าถ้าของผมก็อาจจะเป็นเอ่อออกแบบหุ่นที่ใช้ตามบ้านเรือนได้ หุ่นเอ่อ เขาเรียกอะไร หุ่นอืมหุ่นที่อำนวยความสะดวกในบ้านอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้
ก็คือจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะแต่ในเบื้องต้นเนี่ยลักษณะของวิศวะก็ออกแนวควบคุม
ครับ
ออกแบบ
ใช่
ดูแลในเบื้องต้นเนาะ อ่าแล้วแล้วของพี่เอกนะครับ
เราก็มันก็คล้ายๆกันตลอดนะครับของวิศวะมันก็ยังเหมือนกันอย่างนั้นถ้าเป็นการควบคุมอะไรพวกนั้นนะครับแต่ถ้าอย่างภาคพี่ก็จะเป็นแบบควบคุมพวกเครื่อง การปล่อยของเสียอะไรพวกนั้น นะครับ ประมาณนี้ครับประมาณนี้
อืม ก็คือของพี่เอกเนี่ยก็จะเน้นไปทางควบคุมในเรื่องของสิ่งที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมสิ่งที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเนาะที่ออกมาจากโรงงานเอยหรือว่าอาคารต่างๆเอยนะครับก็มีความแตกต่างกันไปนะครับทีนี้อยากจะถามพี่ๆนิดนึงว่าถ้าเกิดสมมุติอยากเรียนวิศวะเนี่ย ต้องเรียนอยากเป็นวิศวกรน่ะเราต้องเรียนสาขาอะไรอะครับ
น้องน้องๆตอบกันเลยเดี๋ยวพี่แย่งหมด
จริงจริงอันนี้จริง
สาขาอะไรเหรอครับหมายถึงมัธยมปลายถูกไหม
ใช่ใช่ประมาณแบบเฮ้ยเราจะขึ้นมมปลายเงี้ยเราต้องเรียนอะไรแล้วจบมปลายแล้วไปต่ออะไรดีถึงจะได้เป็นวิศวกร
เออก็ ก็ก็หลักๆเลยก็ถ้าเรียนตอนมัธยมปลายก็ต้องเอ่อส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะรับเอ่อสายวิทย์คณิตนะฮะแต่ไม่ไม่ไม่แน่บางบางคณะบางสาเอ้ยบาง
บางมอบางมอบางมอ
บางมอบางสาขา
บางมหาลัย
เขาอาจจะรับบ้างในเอ่อในเอ่อเขาเรียกสาขาอื่นที่ไม่ใช่วิทย์คณิต
ที่จริงมันเป็น ใช่แต่ส่วนใหญ่ก็มันไม่พวกศิลปภาษานี่ไม่น่าได้นะใช่ไหม ศิลปภาษานี่ส่วนใหญ่เขาไม่รับ
เอ่อเขาอะไรนะ สิ่งคำนวณสิ่งคำนวณอาจจะมีบ้างมีบ้าง
อ่าศิลป์คำนวณศิลป์คำนวณรับ
เล็กน้อย
ใช่
เออแล้วยังไงต่อนะฮะ
แต่แต่ถ้าหลักๆหลักๆมันก็เป็น
ไปทำงานอย่างไร
หลักหลักๆก็เป็นพวก เอ่ออันนั้นแหละพวกวิทย์คณิตวิทย์คณิตเขาจะรับ เขาจะรับมากกว่า มมหาลัยส่วนใหญ่เขาจะรับวิทย์คณิตมากกว่า
ใช่ครับ
เหมือนประมาณว่ามันมันต้องมีพื้นฐานวิทย์คณิตหรือพวกวิทยาศาสตร์อะไรอยู่แล้วเพื่อที่ว่าวิศวะอย่าง มันมีพวกการคำนวณเนี่ยอย่างแคลเชื่อว่าต้องเจอเจอทุกสาขาแน่นอนแคล เพราะฉะนั้นเนี่ยการคำนวณถือว่าเป็นสิ่งสำคัญถ้าเกิดว่าอย่างศิลปภาษาเนี่ยที่เขาไม่ได้เจอพวกคำนวณจ๋าๆแบบสายวิทย์คณิตหรือสิ่งคำนวณเนี่ย มันก็จะแบบเอ้ยมันคืออะไรตัวเลขตัวแปรนี้มันแก้ยังไงมันก็จะไม่ใช่แนวทางในส่วนของเขามากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าถ้าน้องๆสนใจจริงๆ เอ่อมันมันจะมีบางบางที่เนาะถ้าแต่ถ้าอย่างของพี่เขารับสิ่งคำนวณรับสิ่งคำนวณแต่ทีนี้ต้องดูดูเขาเรียกว่า ดูค่าเฉลี่ยของพวกรายวิชาเอ่อภาคคณิตว่าคณิตเราได้อะไรประมาณเท่าไหร่เขาจะเฉลี่ยมาอีกทีแล้วก็มาพิจารณารับเด็กเข้าครับผม
คือก็ ส่วนโดยส่วนมากอะเนาะก็จะเป็นวิทย์คณิตเป็นหลักบางสาขา บางมหาวิทยาลัยก็จะเป็นสิ่งคำนวณแต่ถ้าให้แนะนำเนี่ยก็คงจะเป็นวิทย์คณิตถูกไหมครับ อันนี้คือยังไงก็ได้แน่นอน
ครับ
เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเค แล้วในตอนที่พี่ๆเรียนมปลายกันเนี่ยครับ พี่ๆเข้าสาขาเนี้ยวิศวะพี่ๆมีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างครับ
เอาละครับพี่แก่พี่แก่พูดเลยครับผม พี่แก่เริ่มเลยครับ
ไปแย่ไปแย่
มันมันเตรียมตัวไม่เหมือนกันมันเตรียมตัวไม่เหมือนกัน
ก็ อ่าบอกกันเลยว่าก่อนที่จะเข้าวิศวะที่ที่มทรสุวรรณภูมิเนาะ คิดคิดจะไปต่อต่างประเทศอยู่ ทีนี้เนี่ยเอ่อเรื่องต่อต่างประเทศมันก็ด้านมีปัญหาที่ว่าระบบการศึกษาเขาไม่เหมือนกับเรา มันจะทำให้เราต้องเสียเวลาอีกประมาณสองสามปีเพื่อที่ว่าเราจะได้เข้ามหาลัยอะผมก็เลยตัดสินใจเลือกที่จะต่อมหาลัยที่ ที่ แต่เผอิญ อ่าจะต่อเข้าที่เกษตรวิศวะไออะไรการบินและอวกาศ ด้านหมดเขาเรียกอะไรกระสอบ เขาเรียกว่าหมดสิทธิ์ไอ เขาเขาเรียกไงอ่ะ ไอวันสอบมันหมดแล้วอ่ะ พอมันไม่มีวันสอบของของที่การบินและอวกาศแล้วก็เลยไม่ได้สอบก็เลยมาตามเพื่อนที่วิศวะไฟฟ้าที่มทรสุวรรณภูมิ เรื่องการเตรียมตัว พื้นฐานปกติมีพื้นฐานดีอยู่แล้วถ้าเรื่องการเตรียมตัวก็ ไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีอะไรมากแต่ถ้าอยากให้น้องมปลายเตรียมตัวก็ประมาณว่าแต่ละบทที่เราเรียนอ่ะ อย่างพวกวิทยาศาสตร์หรือคณิตศาสตร์เนี่ยถ้าจบ จบ บทหนึ่งอ่ะอยากให้สรุป เพื่อที่ว่าเราจะไม่ต้องมาอ่านย้อน อ่านย้อนอ่านทั้งหมดเพื่อเตรียมสอบโอเน็ตหรืออะไรเพราะเราคะแนนโอเน็ตเชื่อว่ามีการแข่งขันสูง แกดแพดมีการแข่งขันสูง ถ้าเราสรุปกันตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยมันก็จะสะดวกง่ายไม่จำเป็นต้องอ่านทั้งหมดอ่านจากที่เราสรุปก็พอ ประมาณนี้ครับสำหรับการเตรียมตัว
เชิญเชิญพี่เคนต่อเลยครับ พี่เคนมีเทคนิคการเตรียมตัวอย่างไรบ้าง
เออเทคนิคการเตรียมตัวเหรอครับเออก็ ก็จริงๆมันก็คนก็อาจจะเดาได้อยู่แล้วว่าทำไงบ้างก็ก็ต้องเตรียมเนิ่นๆอย่าอย่าไปเตรียมแบบหน้างานแบบอืมจริงๆอาทิตย์หนึ่งอาจจะไม่ไหวด้วยซ้ำก่อนที่จะสอบอะนะก็เตรียมเป็นเดือนๆ ใช่ก็อย่างพี่พี่สอบพี่ต้องไปไล่สอบแซด กับ ไอ เอล เพราะว่ามอพี่เขาต้องรับ เอ้ยสาขาพี่เป็นเกณฑ์รับ ซึ่งมันก็ต้องมีรอบต่างกันไปว่าแบบแซดรอบนี้ เอ่อเดือนนี้อะไรเงี้ยก็ต้องมาไล่ดูแล้วก็มาเตรียมตัวสัก สองสามเดือน ใช่ก็เตรียมหนักๆนะเตรียมหนักๆแต่จริงๆก็เริ่มติวเริ่มอะไรเงี้ยตั้งแต่ ขึ้นมห้าใช่เริ่มเริ่มขึ้นมห้าก็เตรียมเลยเพราะว่า เอ่อ มันมันจะมีเรื่องของการ เอ่อถึงแม้ว่าจะมีพื้นฐานแล้วซึ่งซึ่งก็เป็นเรื่องดีถ้ามีพื้นฐานแล้วแต่ถ้าเราไม่มีเทคนิคหรือเราเอ่อขาด skill การทำข้อสอบอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้เราเสียโอกาสได้ก็ต้องไปฝึก skill ตรงนั้นเพิ่มครับก็ผมก็เตรียมประมาณนี้
ก็คือแสดงว่าของพี่เคนเนาะคือก็เตรียมตั้งแต่มห้าเลยถูกไหมครับมหกเนี่ย
ครับ
ยิ่งอาจจะไม่ทันเนาะถ้าถ้าน้องๆเริ่มตอนมหกเนี่ยมันการเริ่มมห้าสำหรับพี่เคนคือน่าจะเป็นช่วงที่เหมาะสมมากที่สุดแล้วเนาะ
ใช่
เป็นช่วงสตาร์ทถูกไหมครับ อ่ะลำดับต่อมาก็
จริงๆเริ่มมสี่ก็อาจจะหนักหน่วงแต่ก็แต่ก็ดี
อ๋อแต่ก็ดีใช่ไหมครับก็ค่อยๆเก็บไปเนาะแต่มห้าก็อาจจะจริงจังมากขึ้นพอมหกของพี่เคนเขามีไปสอบข้อสอบแซด ไอ เอล ด้วยถูกไหมครับ อ่ะทีนี้เรามาลองดูของพี่เอกบ้างนะครับของพี่เอกจะเป็นอย่างไรในการเตรียมตัวของพี่เอกอะครับ
ก็ ของพี่นะครับพี่ก็คล้ายๆกับทุกๆคนที่ผ่านมานะผู้พี่ที่เขาเตรียมกันมา แต่พี่อยากแนะนำอย่างหนึ่งก็คือฝึกทำโจทย์เยอะๆ นะพวกแบบพวก แกด แพดอย่างเงี้ย แกดมันมันเรา แกดภาษาไทยเนี่ยเราควรฝึกทำโจทย์เยอะๆ แล้วก็พวกแพดแพดวิทย์อย่างเงี้ย แพด แพดหนึ่ง แพดสอง แพดสามเนี่ย เราไม่ต้องถึงขั้นที่แบบต้องทำแบบทำเยอะมากๆอ่ะเราถึงขั้นที่แค่ว่า เรา เราฝึกเรื่อยๆเราพัฒนาตัวเองเรื่อยๆทำโจทย์ไปเรื่อยๆเพราะว่าในข้อสอบมันไม่ได้มีแบบ วนลูปอ่ะมันไม่ได้มีแบบข้อสอบที่มัน เหมือนกันทุกข้ออะไรอย่างเงี้ย อ่ามันบางทีมันก็ไม่เหมือนข้อสอบเก่าอะไรเงี้ย แต่เราก็ควรฝึกทำไว้เรื่อยๆทำไว้เรื่อยๆเพราะไงวิธีทำมันก็วน มันก็ประมาณนั้นแหละมันไม่ได้ไปไกลอะไรมากไม่ได้ออกทะเลมากครับ
ก็คือแสดงว่าของพี่เอกเนี่ยก็คือแนะนำน้องๆว่าการทำโจทย์บ่อยๆถูกไหมครับเนี่ยก็จะช่วยให้คุ้นเคยได้เพราะว่าในข้อสอบเนี่ยเขาก็จะยังมีบลูพรินท์อยู่แล้วว่าจะออกแนวนี้แนวนี้แนวนี้ซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยหนีห่างเท่าไหร่นะครับแล้ว
ใช่ครับ
ทำโจทย์ซ้ำๆก็ช่วยให้เข้าใจรูปแบบวิธีการทำทำข้อสอบในแต่ละข้อนั้นๆได้ถูกไหมครับ
ใช่ครับ อย่างน้อยก็เราบวกกับการอ่านที่เราสรุปไปแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็เริ่มจากเราทำสรุปเสร็จแล้วเราก็ลองไปฝึกทำโจทย์อะไรประมาณนี้ครับ ใช่ครับ
ก็ในเรื่องของการเตรียมตัวเนาะแต่พี่ๆแต่ละคนก็มีเทคนิคที่แตกต่างกันไปนะครับแต่ว่าในภาพรวมเนี่ยก็คือการฝึกฝนเป็นประจำนะครับการอ่านหนังสือการเตรียมตัวการทบทวนก็ช่วยได้ทั้งหมดถูกต้องเลยถูกไหมครับ แล้วพี่ๆมีอะไรจะเสริมอีกไหมครับ อยากจะฝากอะไรถึงน้องๆที่อยากจะเรียนวิศวกรรมนะครับพี่ๆอยากมีอะไรฝากน้องๆไหมเอ่ย
น้องน้องๆเกริ่นเกริ่นกันเลยครับผม
ก็อยากให้เอ่อ ฝึกทำก็ย้ำเรื่องเดิมก็ฝึกทำโจทย์ ฝึกตั้งใจเรียนอะไรอะไรเงี้ยตั้งใจเรียนไม่ใช่ฝึกตั้งใจเรียนอีกตั้งใจเรียน ตั้งใจเรียน <laughs> ตั้งใจเรียนเวลาเรียนอะไรอย่างเงี้ย นะก็ ควรเริ่มถ้าแนะนำก็ควรเริ่มตั้งแต่มห้าแล้วนะมห้าอะไรเงี้ยมันเราอย่างน้อยเราเริ่มเริ่มก่อนเรามันดีมันดีกว่านะ เริ่มทีหลังมันมันบางทีมันไม่ทันเราอาจจะไม่ได้สิ่งที่เราต้องการจริงๆก็ได้เวลาสอบขึ้นมาอย่างเงี้ย คะแนนเราอาจจะไม่ได้สูงถึงขั้นที่แบบเราต้องการเข้าคณะที่เราอยากอยากเข้า ก็คิดเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับคิดเผื่อๆไว้เรื่องการสอบอะไรพวกนี้
งั้นเดี๋ยวเป็นพี่ Gmail ก่อนแล้วกันเนาะ
ถ้าถ้าถ้าอย่างพูดพูดทั่วๆไปเนาะมันก็ เอ่ออืมมันก็ถือว่าเป็นการเตรียมตัวเริ่มตั้งแต่เริ่มแต่ทีนี้ เผื่อเผื่อเผื่อว่าเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอะ บางบางที่อาจจะมีสัมภาษณ์เพื่อเข้าเนาะเผื่อว่าเอ่อ เพื่อเป็นการพิจารณาแบบพิเศษละกันประมาณว่า ถ้าถ้าอย่างพี่อยากเข้าสาขาไฟฟ้าอย่างเงี้ยวิศวกรรมไฟฟ้าก็ต้องศึกษาเกี่ยวกับพื้นฐานของ basic ไฟฟ้ามาเนิ่นๆ คือแบบไม่ใช่แค่ ไม่ไม่ใช่ basic จากแค่มปลายแต่เราต้องรู้รู้ basic จากไฟฟ้า ถามถามว่าแบบต้องรู้ รู้รู้ลึกยิ่งดีเพราะว่าเหมือนไปเวลาไปคุยกับคณะกรรมการเนี่ยเขาจะรู้ว่าเรามีพื้นฐานและเขาตั้งใจจริงเพื่อที่ว่าจะมาศึกษาต่ออย่างนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคนิคหรือเป็นทริคเล็กๆน้อยๆเพื่อที่ว่าเราจะไป ในการสัมภาษณ์ประมาณนี้ครับผมว่าเรามีความรู้พื้นฐานเพื่อที่เราเราพร้อมที่จะมาศึกษาต่อที่นี่ อ่าก็ประมาณนี้ครับสำหรับ วันนี้ครับ
อ่ะแล้วพี่เคนะครับเชิญพี่เคหน่อยครับ มีอะไรฝากถึงน้องๆไหม
ฝากเหรอครับเออฝากฝากสั้นๆก็ได้ครับฝากสั้นๆว่าเออถ้าทำโจทย์เออฝึกทำ เรียนหนักอะไรอย่างนี้ทำโจทย์ทุกวันทุกวันแล้วมันท้อ ก็สู้ๆอย่าเพิ่งท้อนะฮะเพราะว่าความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเอื้อมครับ นี่เป็นไงจบ
อืม โอเคต้องวันนี้นะครับก็คือฝ่ายแนะแนวขอบคุณพี่ๆศิษย์เก่ามากๆนะครับที่อ่ามาให้ความรู้กับน้องๆนะครับเราไว้เจอกันในโอกาสหน้านะครับต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณอย่างมากๆเลยนะครับสวัสดีครับ